สวัสดีครับ ช่องทำมาหาแดกวันนี้ไม่มีปลาให้ถ่ายเรือไม่มีถ่ายหาด ชายหาดสวยๆงามๆให้ดูให้ชมดีกว่า <laughs> บรรยากาศธรรมชาติ สวยๆงามๆพี่น้องเอ้ย ที่เกาะยาวบรรยากาศธรรมชาติ สวยๆชายหาดมีมากมาย หาดโต๊ะโถยหาด มีหลายหาดมีหาดโลจาก บรรยากาศของชายหาด สวยๆงามๆบรรยากาศดีๆพี่น้องเอ้ย <laughs> ถ้าเบื่อหนาวลมหนาวแล้วก็มาท่องเที่ยวที่ทะเลดีกว่า ธรรมชาติบรรยากาศ สวยๆงามๆเลย วันนี้มาได้ปลาสักตัว <laughs> ดูทิวทัศน์ธรรมชาติบรรยากาศดีๆนะพี่น้องนะ มีโอกาสจะมาท่องมาเที่ยวกัน เราก็ลูกทะเลชาวทะเล นะ ต้องออกทำมาหากินก็มาได้ทำก็มันอด ถ้าเรามีอยู่มีกินแล้วเราก็สบาย แต่เรางอมืองอเท้าอยู่เกียจคร้านอยู่เราก็ไม่ได้กินอะไร เรือออกเรือไปเรือ หาดโลจาก ธรรมชาติบรรยากาศดีๆนะพี่น้อง <laughs> วันนี้ไม่มีปลาเป็นลม ลมหนาวไม่มีฝนเป็นลมหนาว ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ธรรมชาติสวยๆงามๆเลย ธรรมชาติบรรยากาศ ข้างหน้าเรียกสะพานโลจาก สะพานนี้ก็ไปภูเก็ต มาถึงเกาะยาวจะไปไหนก็ได้ถึงสะพานนี้ ตกเบ็ดได้ปลานิดนึง ปลาไม่มากเท่าไหร่ ดูบรรยากาศ ดูธรรมชาติทะเลสวยๆ งามๆ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเห็นแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วย ช่องทำมาหาแดกนะครับ สวัสดีครับ